สวัสดีค่ะ วันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะโบ๊ททำงานบ้านคุณป้าวันศุกร์นะคะสามชั่วโมง เก็บที่นอน พับผ้า ทำความสะอาดบ้านทั่วๆไปนะคะ ใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะโบ๊ทมีภาพให้ดูนิดเดียวนะคะโบ๊ทมีวิดีโอที่ทำเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนจบเนี่ย อยู่หลายวิดีโอเหมือนกันนะคะใครที่เคยดูแล้วคุณก็รู้ว่าโบ๊ททำอะไรบ้าง ใครที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้ครั้งแรกนะคะ สนใจอยากรู้ว่าโบ๊ททำอะไรบ้างในบ้านหลังนี้ แล้วก็มีบ้านหลังอื่นๆด้วยนะคะ ไปดูได้นะคะ มี playlist ทำงานในอเมริกา เลือกดูกันให้ชื่นช่ำหัวใจเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกานะคะ ในฐานะแม่บ้าน full time นะคะเป็นแม่บ้านของมิสเตอร์ แล้วก็ไปเป็นแม่บ้านของคนอื่นเพื่อตังด้วยนะคะ หลังจากทำงานเสร็จแล้ว สาม ชั่วโมงเนี่ยโบ๊ทก็แวะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนะคะ ชื่อว่า ACME เมื่อก่อนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะ ชื่อว่า PetSmart นะคะเขามีการปรับเปลี่ยนเจ้าของผมไม่รู้หรอกว่าในเรื่องของธุรกิจเขาทำกันแบบไหนนะคะ ก็เปลี่ยนยี่ห้อจาก PetSmart เป็น ACME นะคะ เมื่อช่วงโควิดหรือหลังโควิด ก่อนโควิดนิดหน่อยนี่แหละโบจำไม่ได้แล้วนะคะว่าปีไหน มีการปรับปรุงภายในร้านนะคะ ดูดีขึ้นนะคะโบมีวิดีโอที่เขาอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เนี่ยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าภายในร้านนะเป็นยังไงนะคะ โดยปกติโบซื้อกับข้าวที่ร้านนี้เนี่ย ตอนที่อยากได้ของเล็กๆน้อยๆ เป็นชิ้นเอาชิ้นเดียว ตอนที่โบไปซื้อที่ บี เจ โบจะซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆนะคะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์โบจะซื้อที่ บี เจ นะคะ ผักไปซื้อที่ Farmer Market เป็นร้านของเม็กซิกันนะคะ ที่นี่เนี่ยมีของก็เยอะนะ คุณดูแล้วกันนะคะ สิ่งที่โบซื้อที่นี่บ่อยๆ ก็จะมีไอติม เฟรนช์ฟราย มันฝรั่งแช่แข็งเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็พวกชีส พวกเพปเปอโรนีเอาไว้ทำพิซซ่านะคะ วันนี้สิ่งที่ทำให้มาที่ ACME คือมาซื้อแป้งพิซซ่านะคะสำเร็จรูปวันศุกร์ทำพิซซ่านะคะ มิสเตอร์กินพิซซ่าทุกวันศุกร์นะคะ แล้วก็พาคุณเดินดูรอบๆบริเวณด้วยนะคะ คุณที่สนใจอยากดูว่าโบ๊ทมีซื้อกับของกับข้าวที่ไหนยังไงบ้าง ซื้อของเป็นยังไงนะคะโบ๊ทมีวิดีโอทำเอาไว้ให้ดูตั้งแต่ที่โบ๊ทอยู่อเมริกามา สิบหก ปีเนี่ย เยอะเลยนะคะ ไปดูใน playlist ได้นะคะ แล้วก็เลือกดูคอมเมนต์กันไว้นะคะ ชื่นชอบไม่ชื่นชอบยินดีนะคะ มาดูวิดีโอนี่โบก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนที่โบทำเมื่อก่อนนี้เนี่ย วิดีโอไม่ได้ นิ่งแบบนี้นะ เพราะโบอะไม่มีทักษะในการทำวิดีโอ โบอยากอัดก็อัดเลย แล้วก็เวียนหัวเวียนหัวนะคะ ใครที่หัดทำวิดีโอใหม่ๆนะคะ อยากได้ทักษะและเรียนรู้จากป้าโอ๊ต โบ๊ทยินดีนะคะ คุณเข้ามาทักทายกันได้นะคะโบ๊ทมีไลน์กลุ่มเปิดเอาไว้ด้วยนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มก็ได้ ปรึกษาได้ทุกอย่างที่โบ๊ทรู้นะคะ แม้กระทั่งหาแฟนฝรั่งนะคะ เพราะมีช่องคุยเรื่องหาแฟนฝรั่งด้วย ใครที่เข้ามาดูวิดีโอป้าโอ๊ตก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้เนี่ยตอนเช้าอากาศหนาวนะคะโบ๊ททำงานเสร็จราวๆบ่ายสองโมงนะคะ ออกมานี่ฟ้าสดใสนะคะ อากาศอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตของคุณนะคะ ไปละจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ